ฮัลโหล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 ได้ยินไหม
ได้ยินชัดแจ๋วเลยพี่นัท
ตี
โอเค
ไปเลยไหม
ไปนะไปนะหนึ่งสองสามไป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 
พี่นัทต้องแบกแล้วแหละ
อืมกล้ามโตแบกที่กล้ามนี่หว่ามันเครื่องจักร อุ้ย
ไปแล้ว
ชิบหายละ
อย่าโอ้ชิบหายโดนแย่งวับ
ไปแล้ว
รอ
ยังไม่ยังไม่กลับอีก
ภาพโอ้ยโอ้ยฆ่ามันดิไอ้ซามูไรอะรู้มันเออบโดนผมมันตีป้อมใหญ่เลยมาด้วยกันปะเนี่ยเล่นลิ้นเนี่ย
เล่นลิ้นแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ
ไม่เอาดีกว่าไม่ตอบดีกว่า
ทำไม
จะตอบแล้วเมื่อกี้
มีมีวาร์ปได้ด้วยลองวาร์ปดิ
มาแล้วจ้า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 เออ
อ้าว
ไปไหนอ่ะ
อะไรกลับบ้าน
เอ้า
อุ้ยโลมาจะตายแล้ว
ไอ้ซามูไรดิ
ไอ้ซามูไรมันจะตายแล้วนะอุ้ยมันมันอยู่ฝั่งเพมันอยู่ฝั่งเพหนูนี่แหละจะตาย เย้
เย่
เย้
เย่
เออเนี่ยไอ้ตัว warp เนี่ยตอนแรกหนูไม่รู้ใช่ปะว่ามัน warp ได้แล้วแล้วคราวนี้เล่นกับเพื่อนแล้วเอ๊ะทำไมกู warp ได้วะมันโปรหรือเปล่าเนี่ยแล้วหนูก็พิมพ์ด่ามันว่าโปร
ชอบมากลับบ้านตลอดเลยอ่ะไม่อยากกลับบ้านอ่ะ
ว้ายหนู
โอ้ยกูโดน
มันจะอมมาโอ้
อย่า
เปิดอันตีใส่คลิป
ซามูไรแม่งทำเท่ว่ะ
ดูเลือดมันดูเลือดไอ้ sniper
ออมออมอย่า
ได้บ่นี่
อ่ะ
ได้บ่นี่
อุ้ยอุ้ยโคตรเดือด
กลับบ้านก่อน
นะ
ไปละเจอกัน
มันหนีไปแล้วน่ะ วายเจอ อุ้ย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 
ตาย
โอ้ย
โอ้ยสี่ตัวนั่นแหละ
ไม่กี่ตัว
เจ็บอยู่ที่แปลว่าตายเลย
อุ้ยโอ้โห อย่าให้มันรอดอย่าให้มันกลับ ปังปัง
พี่
ปัง อุ้ยโอ้โห
ใส่ใส่เลยไหม
เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
เอาดิ ใส่แล้วต่อเลยแล้วต่อ
ตาย ตายเทียนเทียนยิงมันเทียนยิงมัน
เดี๋ยว วันนี้วันนี้
โอ้ยสมุไร
เอาวันเอาวันเฮ้ยเฮ้ยเอาวันเฮ้ยเฮ้ย
เออ
สู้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 มันมา
มันออกมาละ
ดูมา
สู้สู้
ไอ้ตายอย่างนี้จะตายละ
เฮ้ยติดไฟฟ้าเฮ้ยไม่ตายเฮ้ย
เออ
อ้าว
เฮ้ยเอา
อ้าวอ้าว
เอา
อยู่ไหนวะ
โอ้
แต่ว่า
โหข้างล่างจะระเบิดนะ
อุ้ย
เห็นบวกกันจังวะ
ไอ้โดนนั่น
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
บึมบึมบึม บึม
ทำห้าวทำ
ตรงนี้ตรงนี้เลย
มาช้า ช้า ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่เด้อ
อมก็มันโดนมันจะอมอ่ะ มันเตรียมจะอมแล้วเมื่อกี้
โอ้ย
แล้วมัน I love you เด้อระวังมัน I love you
บึมบึมบึม บึมบึม
บึมบัมบี้บึมบัมซัมบี้เรียบร้อย
เทียนดันป้อมไปนะ
มันป้อมนั้นป้อมนั้นป้อมโอ้ยมันมา
แล้ว
ปอนอยู่กวนปอนอยู่กวน อุ้ย ไม้มันจะโดด บึ้มโดดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหเทียนโอ้โหโอ้โห
เกือบ
อยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ มาเทียนไปแทงให้หน่อยเนี่ยแผนเรา เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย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 
พี่นัท
มันจะตายแล้วหน้ามันอยู่ในหนู
พี่นัทโดนเสียบ
หนูเห็นมันอยู่ในป่า
เอาไงวะ
ในป่าหิมพานต์อ่าอ่าอ่า
เอาไงวะ อือหือตายสวยมาก เนี่ยเนี่ยเหยียบไข่ออกด้วย
เหยียบเหยียบเหยียบไข่
เหยียบ
เออ
เอื้อมันอมมาแล้วมันอมมาแล้ว
มันกิ้งมาแล้ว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  ไงวะไงวะไงวะโอ้ยโอ้ยออกไม่ได้เออ
ตายเฉยเลย
อ้าว
โหเลือดแต่ละตัวหมันเขี้ยวจัง
บอล ช็อตเด็ดฉันมาแล้ว
นะจ๊ะ
สวยเทียนเทียนวิ่งแทงเลย
เอาดิ มันอมอีกแล้วน่ะ
ไปแล้วเครื่องบินเจ็ต ตูม
จะจบไหมหนอวัน
เหยียบไข่ก่อน
ทำไมต้องเหยียบไข่นะเอาใหม่ดิ
อืมเหมือนว่ามันมันเห็นเรามันเปิดแมปมาพี่นัทบอก
เออนั่นแหละ
อ๋อ
ยิงอะไรวะเนี่ย ไปแล้วเครื่องบินเจ็ตอ้าว
จะจบไหมหนอ
อ๋อ
เอาหนูได้เหรอจ้า
เดี๋ยวมันยืนยืนนั่นแหละยืนนั่นแหละเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาลบปลาไว้อ่าแหละลบไปลบไปเออ ไปดีกว่า วาย อย่า
โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
ถอยเร็ว
กลับบ้านก่อนนะ
กลับเลยจ้า
นี่คือกลับบ้านใช่ไหม
มันจะดันอย่างเดียวเดี๋ยวทีมันนะเอ้ย ตาย
เออ
บะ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  บึบ บะ บะบะบะ
I love you
ไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนอ้ว
เอา
อืมอืม
เฮ้ย
อืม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  อืม
ไปก่อนนะ
อืมอืมอืม อืม
ยู
อืมอืมสิไปใส่ ติดป้อมเหรอจ้าติดป้อมไม่ได้หรอก ตูม
ไม่กล้าเข้าไปอะ
เข้าไปเลยใจใจเรามันได้
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
อุ้ยมันโดดมันโดดมันโดด
ไม่
ว่าว่าไง
มันจะจบแล้ว
บึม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  อืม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 
เรียนยิงป้อมเลยยิงป้อมเลย
โอ้ยมันไม่ยิงป้อมอ่ะ
ต้องเธอต้องไปปรับใหม่ละ
เทียนทำอะไรอะ
เราบิกเหรอ
เทียนไม่ได้ยิงป้อมอ่ะเทียนยิงอะไรไม่รู้
พี่พี่ต้องไปปรับไปปรับใหม่ตั้งค่ามันจะมีแยกยิงป้อมกับอะไรแล้วก็ เออนั่นแหละ
ไม่เล่นอ่ะ
อ๋อวันนี้ได้คลิป
เอ้าอันนี้ถ่ายคลิปหรือ
เออ
สุดปัง